ข้อมูลล่าสุดจากกรมประมงยืนยันพื้นที่ระบาดของปลาหมอคางดำอย่างน้อย สิบหก จังหวัด และสัปดาห์ที่ผ่านมาปรากฏภาพปลาหมอคางดำภายในบึงมักกะสัน เขตราชเทวีกรุงเทพมหานคร ก็ยิ่งทำให้เรื่องนี้ถูกพูดถึงเพิ่มขึ้น ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นับเป็นครั้งแรกที่ปลาหมอคางดำถูกนำเข้ามาในประเทศไทย โดยผ่านขั้นตอนการอนุญาตของคณะกรรมการ ไอ บี ซี มีบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน หรือ ซี พี เอฟ เป็นผู้ขออนุญาตนำเข้าทั้งหมด สองพัน ตัว จากสาธารณรัฐกานาทวีปแอฟริกา ระบุวัตถุประสงค์เพื่อนำมาปรับปรุงสายพันธุ์ปลานิลภายใต้เงื่อนไขต้องเก็บตัวอย่างครีบดอง ส่งให้กรมประมง และเมื่อสิ้นสุดการทดลองให้รายงานผลการทดลอง หากการทดลองไม่เป็นผลให้ทำลายทั้งหมด โดยต้องแจ้งกรมประมงเข้าตรวจสอบ ปัญหามันมาเกิดเมื่อช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับ เมื่อเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์น้ำเริ่มพบปลาชนิดหนึ่งที่ไม่สามารถระบุสายพันธุ์ได้ จนมาพบว่าเป็นปลาหมอคางดำในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบ และก็พบว่าสัตว์น้ำชนิดอื่นๆ เริ่มมีจำนวนลดน้อยลงครับ จึงได้ร้องเรียนไปที่คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติหรือกสม.เพื่อให้ตรวจสอบการระบาดของปลาชนิดนี้ ข้อมูลในรายงานของกสม.เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ระบุว่ามีเอกชนเพียงรายเดียว คือบริษัท ซี พี เอฟ ที่นำเข้าปลาหมอคางดำในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แจ้งเพาะเลี้ยงที่ศูนย์วิจัยในเขตตำบลยี่สาร อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม คุณผู้ชมครับ ThaiPBS ใช้โดรนบินสำรวจดูภูมิประเทศบริเวณหมู่ที่ สี่ ตำบลยี่สาร อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม พบว่าพื้นที่ส่วนใหญ่แถบนี้เป็นพื้นที่ทางธรรมชาติ มีนากุ้ง ฟาร์มเลี้ยงหอย บ่อปลากระพง และมีคลองสายหลักสามแห่งเชื่อมพื้นที่นากุ้ง และบ่อเลี้ยงปลาของเกษตรกร คลองทั้งสามแห่งมีจุดที่ผ่านศูนย์วิจัยสัตว์น้ำเค็มยี่สาร จากภาพคือแนวเขตน้ำและต้นไม้ใหญ่ขึ้นปกคลุม คลองสายแรกคือคลองดอนจันทร์ คลองสายนี้ไหลผ่านบริเวณด้านหลังของบริษัท มีการปรับปรุงพื้นที่เป็นโรงเรือนมีขนาดเล็กและขนาดกลาง คลองอีกสายเชื่อมต่อจากคลองดอนจันทร์คือคลองหลวง คลองหลวงสายนี้อยู่ใกล้กับโรงเรือนขนาดใหญ่ด้านข้างบริษัท สามารถเชื่อมต่อไปที่คลองบางยาว ซึ่งติดกับโรงเรือนขนาดเล็ก ซึ่งเป็นบริเวณรัศมีใกล้เคียงกับพื้นที่ที่ชาวบ้านร้องเรียนว่าพบปลาหมอคางดำตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เรื่อยมา ทีมข่าวตรวจสอบเอกสารของกรมประมงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ระบุว่าพบการแพร่พันธุ์ของปลาหมอคางดำในคลองดอนจันทร์ คลองหลวง คลองเจ๊ก คลองสมบูรณ์ คลองสะพานหัน คลองตามน และคลองผีหลอกในตำบลแพรกหนามแดง กับตำบลยี่สาร อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม และยังเข้าไปแพร่พันธุ์ในบ่อเลี้ยงปลา บ่อกุ้งเกือบ หนึ่งหมื่น ไร่ สร้างความเดือดร้อนให้แก่เกษตรกรกลุ่มผู้เลี้ยงสัตว์น้ำอีกทั้งยังส่งผลกระทบไปยังจังหวัดข้างเคียงคืออำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรี ซึ่งเป็นพื้นที่ปลายน้ำที่คลองทั้งหมดในพื้นที่ระบาดไหลไปบรรจบ กลับมาที่ไทม์ไลน์การตรวจสอบของกสม.เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ ในรายงานระบุคำชี้แจงของผู้ขออนุญาตนำเข้า ว่าหลังจากนำเข้าปลา สองพัน ตัวปลาสุขภาพไม่แข็งแรงและตายทั้งหมดในช่วง สิบสี่ วันหลังจากนำเข้าครับ บริษัทจึงตัดสินใจหยุดวิจัยเรื่องนี้โดยทำลายซากปลาตามมาตรฐานและก็แจ้งต่อกรมประมงพร้อมส่งตัวอย่างซากปลาซึ่งดองในฟอร์มาลีน ห้าสิบ ตัวไปยังกรมประมงในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และก็มีการแจ้งด้วยวาจาครับแต่ข้อมูลอีกด้านที่ไม่ตรงกันคืออธิบดีกรมประมงเปิดเผยกับสื่อมวลชนครับว่าไม่เคยได้ซากปลาหมอคางดำ ห้าสิบ ตัวไม่เคยได้รับรายงานเป็นเอกสารหรือเป็นทางการจาก ซี พี เอฟ มีเพียงการรายงานด้วยวาจาตรงกับเอกสารจากกสม.ครับ ขณะที่รายงานการวิเคราะห์เส้นทางการแพร่ระบาดของปลาหมอคางดำในเขตพื้นที่ชายฝั่งของไทย จากโครงสร้างพันธุกรรมของประชากรปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของกรมประมง ระบุว่าประชากรปลาหมอคางดำที่แพร่ระบาดในพื้นที่ชายฝั่งของไทย หก จังหวัด มีแหล่งที่มาร่วมกันคุณผู้ชมครับแม้จะมีรายงานอย่างน้อย สาม ฉบับที่ศึกษาเส้นทางการระบาด แต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีคำตอบนะครับว่าต้นต่อการระบาดของปลาหมอคางดำมาจากไหน คุณผู้ชมครับทีมข่าวรวบรวมคำถามจากเครือข่ายและก็ผู้ที่สนใจเรื่องนี้ ถามตรงกันนะครับว่าการที่จะนำเข้าสัตว์ที่มีความเสี่ยงต่อการรุกรานสัตว์ท้องถิ่นแบบนี้ควรจะต้องรัดกุมมากกว่านี้หรือไม่นะครับ และหากเกิดการระบาดคำถามก็คือใครจะเป็นผู้รับผิดชอบ กลับมาติดตาม The Exit Highlight ได้ใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ